โอเคค่ะ ข้อต่อมานะคะ โจทย์ให้ a b c x และ y เป็นจำนวนเต็ม จงพิสูจน์ว่าถ้า x บวก x บวก x บวก x เท่ากับศูนย์แล้ว x เนี่ยเท่ากับศูนย์ โดยในการพิสูจน์นะคะ เราจะพิสูจน์โดยการแย้งสลับที่นะคะ เริ่มต้นเราก็จะให้ x เนี่ย เป็นจำนวนนับ และสมมุติให้ สักครู่นะ และสมมุติให้ x เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เพราะว่าเราใช้วิธีการแย้งสลับที่เนาะ โดย x ไม่เท่ากับศูนย์เนี่ย นั่นคือ มี x ที่เป็นจำนวนนับ หรือมีลบ x ที่เป็นจำนวนนับค่ะ เราก็จะได้ออกมาสองกรณีนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเขียนแยกกรณีกันเลย ก็คือในกรณีแรกคือกรณีที่ x เนี่ยเป็นจำนวนนับ เราก็จะได้ว่า x บวก x บวก x บวก x นะคะ ก็คือดึง ทีนี้เราก็จะดึง x ออกมานะคะ โดยใช้สมบัติการแจกแจงก็จะได้เป็น x คูณอยู่กับหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สี่เอ็กซ์ นั่นคือ สี่เอ็กซ์ เนี่ยจะไม่เท่ากับศูนย์นะคะ และต่อมาคือในกรณีที่ลบ x เป็นจำนวนนับ เราก็จะได้ว่า ก็เขียนลบ x บวกลบ x บวกลบ x บวกลบ x นะคะ ก็จะได้เป็นดึงตัวร่วมนะคะ ก็คือดึง x ออกมาก็จะเป็นลบ x คูณอยู่กับหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นลบ สี่เอ็กซ์ นั่นคือลบ สี่เอ็กซ์ ไม่เท่ากับศูนย์ โอเคค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า x บวก x บวก x บวก x เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์ จากการแย้งสลับที่อ่ะเราก็จะได้ว่า x บวก จากการแย้งสลับที่เราจะได้ว่าถ้า x บวก x บวก x บวก x เท่ากับศูนย์แล้ว x เนี่ยจะเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการพิสูจน์ของข้อนี้ค่ะ